สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะ วันนี้จะมาให้ทริคดีๆในการสักคิ้วอย่างไรให้ติดสำหรับคนเป็นเบาหวานลิ่มเลือดสเตียรอยด์นะคะ มีปัญหาหน้ามันมีปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวหน้าสักติดยาก ส่วนมากจะเป็นเบาหวานกันเนาะหน้ามันเบาหวานอะไรพวกนี้สักติดยาก อาจารย์มีสูตรดีๆให้เคล็ดลับดีๆให้ไม่ยากเลยนะคะ แต่ต้องเป็นสีนาโนนะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องพวกลิ่มเลือดสเตียรอยด์เบาหวานจะมีปัญหาเรื่องผิวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้นาโนแท้ นาโนแท้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องขอดูใบ cer ค่ะ ใบ cer สีเขานะคะ ถ้านาโนแท้มีใบ cer สีทุกยี่ห้อ บางคนเขาบอกเออเนี่ยเขาบอกนาโนนาโนนาโนแต่ปากไม่ได้ ต้องเป็นนาโนที่มีใบ cer จริงๆนะคะ อันนี้ใบ cer นี่มันปลอมไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นสีนาโนต้องมีใบ cer จะใช้กับคนมีปัญหาในเรื่องของผิวอ่ะวิธีการผสมนะคะ ให้ใช้สีน้ำนะคะ สีน้ำครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งคือสมมติว่าเราใช้สีน้ำต่อคนอาจารย์แนะนำมาประมาณสองหยดอ่ะ เขย่ากันนะคะเขย่าประมาณสักนาทีสองนาทีอาจารย์เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งกดปักปักปักไปสองหยดนะคะอ่ะสองหยดเสร็จปุ๊บไม้จิ้มฟันสะอาดมีกระดาษห่อหุ้มนะคะฉีกออกมาแล้วก็ ไปหนึ่งหยดอ่ะแล้วก็สองหยดก็แล้วแต่เรานะคะก็ หมุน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 ผสมกันไปนะคะ อันนี้หรือจะให้ดีอาจารย์แนะนำให้ใช้ นี่ค่ะ ตัวปั่นสีนะคะ ปั่นสีปั่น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 เลยนะคะ ตัวปั่นสีดีกว่านะคะอ่าอาจารย์อัดไปสองคลิปแล้วนะคะอ่ะตัวปั่นสีก่อนดีกว่านะคะ อัตราส่วนแบบนี้แล้วใช้เครื่องดิจิตอลนะคะ เครื่องดิจิตอลเนี่ยมาดูดสีทำไมต้องใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งคือสีตลับอย่าเอาไว้ทำลายเส้นนะคะปกติมันจะหนืดจะเอาเครื่องมาดูดสีตลับมันจะไม่ขึ้นเพราะมันจะหนืดถ้าผสมถ้าเอาสีน้ำอย่างเดียวผสมเอาไปสักคนผิวมันผิวแห้งจะไม่ค่อยติดฉะนั้นเราถึงเอาสีตลับกับสีน้ำผสมกันอัตราส่วนเท่าๆกันหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสองก็ว่ากันไปนะคะห้าสิบห้าสิบก็คือไปสักสำหรับคนผิวมีปัญหาแล้วผสมแบบนี้เราสักปุ๊บตามที่คุณเรียนมาเลยค่ะคุณจะสักยังไงยังไงก็ทำไปนะคะแต่สักแบบนี้ในอัตราส่วนแบบนี้ติดดีมากอาจารย์แนะนำนะคะพอคุณสักเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บให้คุณเอาสีที่เหลืออยู่ในตลับนี้นะคะ หมักเข้าไปกับคิ้วอีกนะคะหมักคิ้วทิ้งไว้ประมาณสักสิบถึงสามสิบนาทีทิ้งไว้เลยค่ะรับรองติดแน่ๆแล้วค่อยเช็ดออกค่ะนะคะสำหรับคนมีปัญหาในเรื่องของผิวนะคะส่วนการขายนะคะสีตลับเก้าร้อยห้าสิบสีน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย รวมกัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะรวมกัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จัดรายการอยู่ สองพันสองร้อย บาทนะคะส่งฟรีทั่วไทย สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะนะคะสำหรับคนมีปัญหานะคะสองชิ้นเนี้ย สองพันสองร้อย ส่งฟรีทั่วไทยนะคะคุณจะหมดปัญหาในเรื่องของการสักคิ้วไม่ติดปัญหาในเรื่องของสักคิ้วแล้วทำไมเป็นรอยแบบนั้นแบบนี้ทำไมมันแห้งช้าคนเป็นเลือดเบาหวานคนเป็นหน้ามันทำไมสักติดยากจังจะใช้สียี่ห้ออะไรอะมาแนะนำอัลฟาให้นะคะใช้แค่น้ำกับตลับผสมกันนะคะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะจะสองหยดก็คือสองหยดน้ำก็สอง